สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา test ระบบนะครับแล้วก็รีวิวการใช้งานนะครับของกล้องตัวนี้นะครับ เป็นนะครับ Canon นะครับ PowerShot เอ แปดหนึ่งศูนย์ เอช ดี นะครับกล้องตัวนี้นะครับก็ body โดยรวมก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ สภาพยังสวยๆอยู่เลยนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มลอกนะครับแล้วก็สามารถ แตะแกะออกแล้วก็ติดใหม่ได้เหมือนฟิล์มโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆเป็นเป็นฟิล์มอยู่ด้านนอกนะครับ เป็นฟิล์มแผ่นใสอยู่ด้านนอกครับ สามารถแกะแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าติดไว้ก็ไม่ได้รบกวนสายตาแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆเวลาเราถ่ายภาพอะไรก็เห็นได้ชัดดีนะครับ ก็จะมีสายคล้องข้อมือนะครับแล้วก็มี นะครับ memory นะครับสองจิกให้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ่านที่จะใช้นะครับจะเป็นถ่านชนิดนี้นะครับ สอง เอ นะครับ alkaline นะครับ หาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับหรือว่าจะใช้เป็นถ่านชาร์จก็ได้นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อถ่านใหม่มาใช้นะครับเพื่อนๆจะได้ใช้ได้ยาวๆนะครับ ก็ จะมีเครื่องหมายบอกอยู่ด้านในนะครับว่าให้เราใส่ถ่านทางไหนนะครับ ใส่ถ่านเข้าไปก็ อาจจะมีอ้าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ยังล็อกแน่นได้สนิทดีนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวไปดูการเปิดใช้งานนะครับก็คือกดตรงปุ่มตรงนี้นะครับนะครับกล้องก็จะเปิดออกมานะครับถ้าเราใส่ถ่านเข้าไปใหม่เขาก็จะให้ตั้งวันที่นะครับถ้าเราตั้งเสร็จแล้วก็กดคำว่าเซตได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูโหมดแรกเลยนะครับโหมดแรกจะเป็นโหมด auto นะครับเพื่อนๆก็จะ auto flash นะครับจะมีแค่เปิดแฟลชกับ auto flash นะครับในโหมดนี้นะครับ ก็วิธีการถ่ายนะก็กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องก็จะจับโฟกัสให้แบบนี้นะครับแล้วเราก็กดย้ำลงไปอีกทีหนึ่งนะครับกล้องก็จะถ่ายให้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการถ่ายรูปนะครับ นะครับเลนส์ก็สวยใสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เลนส์จะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลต่อภาพนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปถ่ายนะครับแล้วก็ แนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ารูปภาพที่ได้จากกล้องตัวนี้นั้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูการซูมเข้าซูมออกกันเลยนะครับ นะครับไหลลื่นดีนะครับปกติดีนะครับ นะครับ ซูมเยอะๆก็ไม่ได้เห็นรอยที่ เลนนะครับเพื่อนๆยังได้อยู่นะครับถ่ายได้ภาพสวยแน่นอนนะครับ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่โหมดถัดไปนะครับ ก็กดคำว่า Auto นะครับ ก็จะ มีให้เลือกหลายโหมดอีกนะครับ เดี๋ยวผมขอ ตั้งค่าไว้เหมือนที่แรกก่อนนะครับ นะครับ กดคำว่า Auto นะครับ ก็จะมาที่โหมด P นะครับ แล้วก็กดคำว่า Set ตรงกลางเลยนะครับ นะครับ ในคำว่า Set นี้ก็จะ เข้ามาเห็นโหมด P นะครับ ก็สามารถเลื่อนขวามาอีกก็จะเป็นโหมด ต่างๆ ถัดไปอีกนะครับ เป็นโหมด Live View นะครับ พวกโหมดถ่ายบุคคลนะครับ ถ้าจะถ่ายคนสวยๆก็มาที่โหมดนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ พวกตั้งเวลาถ่ายนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ โหมดสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ ส่วนถ้าเราอยู่ตรง P แล้วเราเลื่อนลงมาได้อีกนะครับ เลื่อนลงมาก็จะเป็นบวกลบชดเชยแสงนะครับ ปรับค่า ไอ เอส โอ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พวกเฉดสีต่างๆนะครับ รวมถึง พวกสภาพอากาศต่างๆ ก็จะมีพวกโหมด cloudy ด้วยนะครับ อันนี้ก็ นิยมถ่ายอยู่นะครับ ถ่ายในคาเฟ่ก็สวยเลยนะครับ ในโหมด cloudy นะครับ นะครับ ถัดมาก็เป็นพวกตั้งเวลาถ่ายครับสำหรับโหมด M นะครับ เดี๋ยวผมจะสำหรับโหมด P นะครับ พูดผิดนะครับ ก็เดี๋ยวจะลอง ในโหมด P นี้เราจะสามารถตั้งค่าเปิดปิดแฟลชได้นะครับ ก็จะมีทั้งเปิดแฟลชไว้ตลอดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแฟลชแล้วก็ยิงแฟลชให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับ แฟลชก็ยิงติดปกติดีนะเพื่อนๆ แล้วก็ ทำงานแล้วก็ชาร์จได้ รวดเร็วอยู่นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับโหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูที่ถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงปุ่มแดงๆครับกล้องก็จะเริ่มบันทึกให้เลยนะครับ กล้องตัวนี้เวลาบันทึกวิดีโอจะสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะเพื่อนๆนะครับ นะครับ ถ้าเราถ่ายเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดที่ปุ่มสีแดงเหมือนเดิมนะครับกล้องก็จะบันทึกให้นะครับ ถัดมาก็จะพามาดูที่ปุ่มดูรูปภาพนะครับเพื่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ผมถ่ายไว้เมื่อกี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูเพิ่มเติม นอกจากที่ผมถ่ายนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Instagram นะครับโดยพิมพ์ชื่อรุ่นตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเพิ่มเติมมาแล้วก็จะแนบไว้ในโพสต์นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ถัดมาก็จะพามาดูที่ ถ้าจะกลับไปโหมดถ่ายรูปแล้วก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆนะครับกล้องก็จะกลับมาที่โหมดถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นโหมด auto ไว้ให้นะครับ แล้วก็จะพามาดูคำว่าเมนูนะครับในเมนูนี้ก็จะมีพวกตั้งค่า ต่างๆนะครับรวมถึงตั้งค่า ตัวเครื่องนะครับ พวกตั้งค่า วันที่วันเวลาอะไรก็มีอยู่ในนี้นะครับ พวกตั้งค่าภาษานะครับก็จะมีรีเซ็ตค่าด้วยนะครับ ผมจะรีเซ็ตค่าไว้เป็น ตั้งค่าเบื้องต้น ในการใช้กล้องครั้งแรกเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ พูดตรงไหนไม่ชัดเจน พูดเร็วไปเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมได้นะครับใน Google นะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับ โดยพิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วน ผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวกล้องตัวนี้นะครับ เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ